ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี soonthornchai ครับ ในคลิปนี้พามาแกะกล่องรีวิวแซนด์วิชนะที่มีแพ็กเกจมาเรียบร้อยดีมากนะสวยงามดีนะอ่าก็ต้องบอกเลยว่านานแล้วที่ผมไม่ได้ทานแซนด์วิชนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะว่าโอกาสที่จะต้องเรียกว่าดูแลสุขภาพนะเรื่องของไขมันนะต้องดูแลกันนิดนึงก็เลี่ยงๆไว้โดยเฉพาะอาหารประเภททอดนะอันนี้ก็นานๆครั้งครับสำหรับแซนด์วิชครับอ่ะเดี๋ยวมาแกะดูแพ็กเกจของเขาเนี่ยแกะง่ายทีเดียวนะครับเนี่ยโอ้นะโอ้โหดูไส้ในมาเนื้อแน่นนะครับมีน่าจะเป็นน้ำสลัดน้ำมายองเนสแล้วก็มีผักกาดหอมแล้วก็เป็นโบโลน่าอย่างนี้ครับแล้วก็น่าจะเป็นปูอัดด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวแกะดูกันครับพิสูจน์กันนิดนึงก็เป็นแพ็กเกจที่แปลกดีเหมือนกันแกะง่ายด้วยโอ้โหนี่ครับดูสีสันฮะก็เป็นมื้อรองท้องได้เลยมื้อเช้ามื้อเที่ยงก็ช่วยได้เลยมีผักด้วยนะนี่ฮะอ่ะเดี๋ยวจะมาลองชิมรสชาติกันหนึ่งชิ้นคำโตๆกันเนี่ยนะโอ้โหดูฮะสีสันน่าอร่อยมากครับผมเดี๋ยวชิมรสชาติเดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังฮะว่าเป็นอย่างไรครับสำหรับแซนด์วิชที่นานแล้วไม่ได้ชิมนะฮะอืมรสชาติดีทีเดียวครับก็เป็นผักสลัดแล้วก็มีโบโลน่าด้วยตรงนี้ปูอัดรสชาติดีใช่ไหมไม่ไม่ไม่หวานมากแล้วก็ไม่เรียกว่าไม่มีรสชาติที่มันเค็มจนเกินไปอะไรเงี้ยครับน้ำสลัดก็โอเคพอดีมากอืม อืม โอเคครับ รสชาติดีทีเดียว ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นแซนด์วิชที่อร่อยมาก เท่าที่ ได้เคยได้ชิมมานะครับ หลายๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ก็นานพอสมควรนะครับ แซนด์วิชก็ไม่ค่อยได้ทานบ่อยนะครับผม มีแผ่นขนมปังสี่ชิ้น โบโลน่า หั่นแล้วสามชิ้นครับ แล้วก็มีมายองเนส ปูอัดนะตรงนี้ นี่คือสิ่งที่อยู่ภายในนะฮะ รสชาติดีทีเดียว เนื้อของขนมปังก็ดูนุ่มนะครับ ไม่แข็ง นะนี่ก็ ผ่านมาจะ ก็เดินทางมาไกลเดียวครับเนี่ยแต่ว่า ยังอยู่ในสภาพที่ ดีอยู่ไม่แห้ง หรือว่าแข็งนะครับ แป้ง แผ่นขนมปังนี่ถือว่านุ่มใช้ได้ทีเดียว รสชาติดี ให้มาดูลักษณะของแพ็กเกจกันอีกครั้งครับนี่ครับ การพับการห่อมานะฮะ มีแผ่น พลาสติกใส เคลือบอยู่ภายในนะ ครับผมในคลิปนี้ขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ